อันนี้เป็นตลาดนัดวัดชัฏป่าหวายนะครับโอ้นี่ตลาดใหญ่มากเลยนะครับ มีทุกวันอังคารตอนเช้านะครับตั้งแต่ประมาณตีห้าถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ ของกินมากมายเลยนะผู้ชม ของกินเยอะแยะมากเลยครับ ใหญ่มากตลาดนะครับ อืม นี่เลยโอ้โห นัดใหญ่นะเจอนะครับน้องๆใช่น้องคนนี้แหละ นี่วันนี้เราก็จะมา รีวิวอาชีพนี้นะครับ อาชีพที่เรียกว่าแค่รับไปขายเนาะ แค่รับไปแล้วตัดยืนขายเลย โอ้นี่ดู อันนี้ไก่นะครับผู้ชม โอ้ มัดใหญ่มากผู้ชม
เอาตัวละสามสิบอ่ะ
นี่ตัวร้อย โอ้โห ตลาดใหญ่มากผู้ชม ทุกวันอังคารนะครับ ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวรอดูผมนะครับ ผมจะรีวิวอะไรให้ดูนะครับที่ร้านแบบนี้นะครับ